สวัสดีครับ สวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราพากันมาลุยสนามจริงแปลงจริงนะครับวันนี้ก็มี น้องแม็กนะครับจากแอปพลิเคชัน ที ซี อาร์ พี ออนไลน์ร่วมมาออกคลิปด้วยนะครับวันนี้ก็มากันสองคนเลยนะครับทีมงานของไทยเจริญพาณิชย์กันนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลงแปลงวันนี้มาเป็นเกี่ยวกับวัชพืช ในข้าวนาปีที่เรียกกันว่าซามาปิเลยนะครับกล้องแผนให้ดูเลยนะครับว่าซามาปิยังไงเดี๋ยวเราจะสำรวจกันนะครับว่าในแปลงนี้มีหญ้าอะไรกันบ้างเลยนะครับอ่ามาตัวแรกเลย เอาสูงสูงใกล้ผมเลยเนี่ยนี่ครับตรงนี้โอ้โหเยอะมากเลยเป็นทุ่งเลยนะครับอันนี้เป็นตระกูลต้นสโหนกันนะครับต้นสโหนนะครับอันนี้เรียกสโหนเขียวนะครับสโหนต้นใหญ่สูง นี่นะครับสูงมากเลยตรงนี้เป็นนาดินทรายนะครับ นี่ สูงไปเกือบสองเมตรกว่าแล้วจะสองเมตรแล้วนะครับ นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้าวนาปี ในข้าวนาปีที่เป็นนาโคกหรือว่านานอกเขตชลประทานเนี่ยมันจะมีวัชพืชเยอะมากไม่ว่าจะเป็นใบแคบใบกว้างกกเถาเลื้อยสี่กลุ่มนี้เยอะมากๆเลยนะครับแต่วันนี้เราก็จะมาดูของจริงเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะครับต้นแรกเลยก็คือต้นสโหนอันนี้ต้นสโหนต้นใหญ่นะครับนี่สโหนต้นใหญ่ นี่นะครับแล้วก็สโหนนี่อีกนี่ โอ้โหสโหนทั้งนั้นเลยเนี่ยพวกสโหนต้นใหญ่ นี่ครับนี่นี่ครับนี่ ครับ นอกจากนั้นยังมีอะไรเอ่ยนี่ก็คือ ผือนาผือหังกาเนี่ยผือนาผือหังกานี่นะครับผือนาผือหังกาแล้วก็มีอะไรอีก อ่านี่โอ้โห อยู่เยอะมากอันนี้มีแทบทั้งแปลงเลย เส้งใบมนนะตระกูลเส้งใบมนมีอยู่สองแบบนะครับใบเขียวกับใบแดงหยักหยักต้นแดงแดง นะครับเหนียวเหนียวเลยนะครับอ่าแล้วมีอะไรอีกอ่าเดี๋ยว มีอะไรผักบุ้งผักบุ้งอ่าเนี่ยผักบุ้งครับอ่าอันนี้ก็ผักบุ้ง เดี๋ยวนายแม็กจะไปสำรวจว่ามีหญ้าอะไรบ้างที่ว่าซามาปินะอย่างที่อยู่ใกล้ผมตอนนี้นะ เดินค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะครับเดี๋ยวนายแม็กอาสาหาวัชพืชมาให้ดูนะครับต้นแรกเลยสโหนสโหนต้นใหญ่นะครับสโหนแดง นะครับมีหมดเลยนะครับในนี้ผือนาผือหังกานะครับผือนาผือหังกาก็เป็นจัดเป็นวัชพืชตระกูลกกนะครับวัชพืชตระกูลกกนะครับ แล้วก็ยังมีผักบุ้งยังมีขี้อ้นยังมีเส้งใบมนนะถั่วลิสงนาเดี๋ยวก็น่าจะมีนะเมื่อกี้เราเห็นอยู่ห่างๆก็มีถั่วลิสงนาด้วยนะครับ นี่ก็คือวัชพืช ในข้าวนาปีนี่เยอะมากๆเลยนี่นะโอ้โหดูดูดงตรงนี้ดงสโหนเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นี่ยังมีข้าวประปรายแต่วัชพืชนี่ยังโผล่ไม่พ้นข้าวนะครับยังมีเยอะมากโดยเฉพาะต้นขี้อ้นหรือว่าเส้งใบมนนี่อันนี้ก็ ถั่วลิสงนานี่ถั่วลิสงนานี่นี่นี่นะครับเนี่ยใบเหมือนถั่วลิสงเลยนะครับอันนี้เรียกว่าก้นบึ้งนะทางอีสานแถวมหาสารคามกาฬสินธุ์เรียกว่าก้นบึ้งตัวนี้นะครับบางคนคิดว่าถั่วลิสงไม่ใช่ถั่วลิสงไม่มีหัวนะครับตัวนี้นะครับ ก้นบึ้งนี่ก็เยอะมากนี่เป็นวัชพืชในข้าวนาปี นะกล้องแพนดูนะมีแต่วัชพืชนะครับต้นขี้อ้นนี่เยอะมากเลยขี้อ้นนี่เยอะที่สุดเลยนะครับขี้อ้นหรือว่าเส้งใบมนนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับแล้วอีกต้นหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นใบกว้างนะครับใบกว้าง นะครับอ่านี่นี่ที่นายแม็กถืออยู่นี่ครับก็เป็นใบกว้าง นี่ครับนี่ก็เป็นวัชพืชใบกว้าง เยอะมากๆเลยไข่เขียดมีไหมไข่เขียด อ่าผักบุ้งเจอแล้วไข่เขียดเจอแล้วนะครับไม่ไข่เขียดยังไม่เจอผือหังกาเจอแล้วนะครับ นี่ก็คือวัชพืชในข้าวนาปี จนเกษตรกรไปเล่าให้ที่ร้านฟังว่ามันสมปีคือมันเยอะมากไม่รู้อะไรเป็นอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้เราก็เลยถือโอกาสมาแนะนำชุดนี้เลยนะครับถ้ามีหญ้าสมปีขนาดนี้นะครับ นี่เลยนี่จะได้เห็นรูปด้วยเลยครับ สามพลังบวกนะครับสามพลังบวกตัวนี้นะครับ บวกเข้ากับดรากอนมีนนี่ดรากอนมีนนะครับสามพลังบวกบวกดรากอนมีนนะครับก็เป็น ยานะครับเป็นสินค้าที่เกษตรกรให้การตอบรับเป็นอย่างสูงนะในปีนี้นี่เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับสามพลังบวกบวกดรากอนมีนนะครับชุดนี้นี่กำจัดได้วัชพืชใบแคบใบกว้างกกเถาเลื้อยได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่านั่นนะเป็นวัชพืชใหม่ชิ้นนึงนะครับนายแม็กเอามาเลยครับอ่านี่ก็เป็นวัชพืชใบกว้างตระกูลเถาเลื้อยนะครับ อันนี้เถาเลื้อยนะครับนี่ นะครับ นี่ก็คือสารที่ใช้ในการกำจัดวัชพืชในข้าวนาปีที่เรียกว่าซามาปินะครับนอกจากที่เราเห็นวันนี้ยังมีวัชพืชที่ในแปลงนี้ไม่มีด้วยก็คือหญ้าก้องแขนนะครับหญ้าก้องแขนวัชพืชที่สามพลังบวกกำจัดได้เพราะฉะนั้นถ้าเจอหญ้าซามาปิขนาดนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวนายแม็กถือเลยนะครับ นะถ้าเจอหญ้าซามาปิขนาดนี้เยอะจริงครับ อยู่ตรงนี้ถอนมาเลยนะครับนี่ผักบุ้ง ขี้อ้น นะครับสโหน ผือหางกานี่มาหมดเลยนะครับนี่วัชพืชเหล่านี้นะครับนี่ นะครับแล้วก็ต้นสโหนนะครับต้นใหญ่ๆอยู่ข้างๆผมนี้นะครับ สามพลังบวกนี่นะครับที่นายแม็กถืออยู่นะครับบวกดรากอนมีนนะรับประกันคุณภาพเลยนะครับรับประกันคุณภาพเลยสำหรับหญ้าสูงขนาดนี้นะครับนะครับแล้วก็ถ้ามันเยอะขนาดนี้จำเป็นต้องฉีดปูพรมเลยนะครับจะให้ได้อยู่ประมาณสามไร่นะครับเพราะหญ้าบางส่วนเริ่มออกดอกแล้วนะครับเริ่มออกดอกแล้วนะครับไม่เกินสี่ไร่นะครับดีที่สุดคือสามไร่ นะขณะฉีดเนี่ยตอนฉีดไม่ควรมีน้ำแต่เป็นน้ำเฉาะแฉะหรือว่าดีที่สุดคือตอนดินหมาดดินชุ่มดินชื้นนะครับการฉีดหลังจากฉีดไปแล้ว สองสาม วันฝนตกใส่ยิ่งตายดีนะครับนี่ก็คือสามพลังบวกบวกดราก้อนมีนนะครับสามพลังบวกบวกดราก้อนมีนได้หมดเลยนะครับ ข้าวนกก้องแขนนกสีชมพูนะครับสโหนหินสโหนแดงก้นบึ้งปีกแมงดาไมยราบเครือตดหมูเครือตดหมานะครับหรือฮังกาไข่เขียดนะครับได้หมดทุกอย่างเลยนะครับด้วยสามพลังบวกบวกดราก้อนมีนนะครับครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจอยากจะได้สามพลังบวกบวกดราก้อนมีนนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ติดแม่น้ำชีใกล้ไดโนเสาร์นะครับนอกจากนั้นก็ที่สาขาร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาทั่วภาคอีสานตอนกลางและไกลที่สุดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับร้านไทยเจริญพาณิชย์ส่วนช่องทางออนไลน์นะครับก็แฮปปี้การเกษตร Channel ทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับแล้วก็ชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ที่กำลังได้รับการตอบรับจากเกษตรกรนาปีและนาปรังทั่วประเทศนะครับของอ้ายเต้าหนวลนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ที ซี อาร์ พี ออนไลน์ของนายแม็กเลยนะครับก็เข้าไปเยี่ยมชมกันได้เลยครับและยังสามารถเช็คสต็อกไก่ทองคำแปดเก้าได้ว่ามีอยู่ที่ไหนบ้างเลยนะครับด้วยแอปพลิเคชัน ที ซี อาร์ พี ออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้ขอจบการแนะนำยาฆ่าหญ้าสามพลังบวกบวกดราก้อนมีนไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ